สวัสดีค่ะ วันนี้ปายนะคะ ปายก็จะมารีวิว โอ อะไรนะ อึนดันเฮนะจ๊ะ อาหมายโอเป็นอึนดันเฮตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเราก็กินจนจะหมดซองแล้วหนึ่งซองเนี่ยมันมีหกสิบเม็ดนะจ๊ะ ก็คือว่าเรากินไปไปแล้ว ประมาณสิบห้าเม็ด เรากินเกือบ กินไปแล้ว สิบห้าเม็ดกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราเคยกินมาแล้วรอบนึง แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเรากินวันละเม็ด แล้วก็เรารู้สึกว่าผิวเรามันก็ดีขึ้น อ่ะ เสียงไปแล้ว หนึ่ง แล้วเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็แบบว่า เออ งั้นซื้อมากินอีก เพราะว่าวิตามินซีมันก็ช่วยเรื่องแบบว่าภูมิคุ้มกันเราด้วยใช่ไหม ช่วงนี้ก็โควิดเราก็เลยแบบซื้อวิตามินซีมา ซึ่งเราก็กินตัวเนี้ยไปแล้วซึ่งผิวก็คือว่า ถ้าลองไปเทียบกันว่าเรา คือเราอะ คือว่าช่วงหนึ่งเราเป็นแบบไข้ทับฤดูใช่ไหม แล้วผิวเรามันก็เลยแบบว่าดำขึ้นมา ก็คือเนี่ย แต่ว่ากินแล้วมันก็เหมือนแบบมันช่วย ซึ่งที่เรากินอะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าตัวนี้อย่างเดียวมัน มัน มันช่วยให้เราแบบผิวเราก็สว่างใสมากขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่ค่ะ มัน มันเป็นแบบผ่องนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็คงไม่ได้ผ่องมาก เพราะเราไม่ใช่คนขาว แล้วเราก็ดูว่าเราเป็นคนแบบสีผิวดำนิดนึงนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบอกว่าเรากินตัวไหนบ้าง แต่เรารีวิวอันนี้ก่อนละกัน ก็คือว่าตัวนี้ก็คืออึนดันเฮ ก็คือแบบกินแล้ว เรารู้สึกว่ามันแบบช่วยความแบบ ขาวใสอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความแบบใสอะไรอย่างเงี้ย กินตัวนี้ก็คือแบบโอเคเลยเราว่านะ ขอจบคำรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ